สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ Optimus Prime จะมารีวิว ของเล่นช้างใส่ถ่านเดินได้ เย้ <laughs> เอาละครับวันนี้นะครับเราจะมานี่นะครับดูนะครับช้างนะครับ นี่ซื้อมาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ค่อนข้างจะแพงไปหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะครับ พี่ออปติมัสก็เลยซื้อแบบนี้มาเลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนี่ให้ดูกันเลยนะครับ อ่านี่ดูด้านล่างนะครับ อ่า นี่ด้านข้างนะครับอ่าใครมีแล้วนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ นี่ข้างบนนี่นะครับ โอเคเราก็จะมาแกะให้ดูกันเลยนะครับ เตรียมตัวนะครับ ดูนะครับว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง แทนแทนแทน ว้าวมาแล้วนะครับช้าง โอ้โห ดูสิ สวยไหมล่ะ สุดยอดเลยนะครับช้างอ๋อ นี่นะครับ นี่ สวยมากนะครับ อ่ะ แล้วก็ดูด้านล่างนะครับ นี่ อันนี้ที่แกะใส่ถ่านนะครับ นี่ใส่ถ่านสามก้อนนะครับ เอาถ่านมาใส่กันเลยดีกว่า มาครับ นี่ใส่ถ่านลงไป กึบ กึบ กึบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดฝา ให้เรียบร้อยนะครับ ปุ๊บ นี่ทีนี้เราก็จะเปิดสวิตช์นี่ครับ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้ ดูนะครับ เปิดแล้วจะเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม โอ้ มีเสียงด้วย ดูสิ สุดยอดไปเลยนะครับ อือหือ นี่ โอ้โห มีไฟด้วยเห็นไหม มีไฟที่ตาด้วย เห็นไหม ไฟสีแดงๆนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะกระพริบกระพริบ กระดิกหูได้ด้วยนะครับ เห็นไหม โยกหัวขึ้นลง กระดิกหางด้วย เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับ ช้างวิ่ง มาแล้วครับช้าง โอ้โห สุดยอดไปเลย อ๋อ ช้างครับ พลังช้าง โอ้ย ช้างล่วงครับ อ่าครับ ทีนี้เรามาดู นี่ช้างกับออปติมัสนะครับ อืม โอ้ ช้างเดินผ่านออปติมัสด้วย มาเลยนะครับช้าง อ๋อเป็นไงล่ะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับช้างอ๋อไป โอเคนะครับสำหรับวันนี้พี่ออปติมัสนะครับ ก็ขอลาน้องๆทุกคนไปก่อนครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจีมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดของเล่นใหม่ๆนะครับ โอเคนะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายช้าง บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย นี่โอ้ยสวยมากนะครับช้าง โอ้โห